สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเกษตรบ้านๆสวนแมกไมายมนตรานะคะ พามาชมคลิป พามาเก็บเสาวรสค่ะ เราก็ใกล้ที่จะรื้อค้างเสาวรสกันแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเก็บลูกออกให้หมดก่อนนะคะ สุกแล้วก็ร่วงลงมาที่พื้นเยอะเลย เสาวรสเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ อย่างค้างนี้เราก็ปลูกเอาไว้ได้ประมาณ1 ปีถึง2 ปีค่ะ ที่จริงตั้งใจจะปลูกเอาไว้ ทำโรงรถนะคะ เพื่อบังแดด แล้วก็เอารถเข้ามาจอดให้อยู่ในร่ม แล้วน้องก็ให้ผลผลิตเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ เราปลูกเอาไว้ทานเองนะคะ พอทานไม่หมดก็ จะมีคนมาขอซื้อ ที่บ้านนะคะ เราก็แบ่งขายไปนะคะ เป็น ค่ากับข้าวเล็กๆน้อยๆสำหรับ ผลไม้ที่เราทานไม่หมดนะคะ ร่วงหล่นลงมาที่พื้นก็เยอะนะคะ เราก็เลือกเอาลูกดีๆ ลูกไหนเสียเราก็คัดทิ้งไปนะคะ วันนี้ค่ะเก็บได้1ถังแล้วนะคะ เยอะมากเลย ที่ยังออกดอกใหม่ก็มีนะคะ ปลูกแค่ 3-4 ต้นเองนะคะ ให้ผลผลิต แบบชนิดที่ว่ากินไม่ทันกันเลยทีเดียว โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็พามาเก็บเสาวรสเนาะผลไม้ที่ปลูกง่าย ดูแลง่ายไม่ต้องดูแลอะไรเลยสำหรับใครที่อยากจะปลูกเอาไว้เป็นร่มเงาไว้นั่งเล่นนะคะ ในระยะ 1-2 ปีก็แนะนำปลูกผลไม้เสาวรสไว้กันได้เลยจ้า สำหรับใครที่ยังไม่เคยทานเสาวรสนะคะ ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมมันมีสีแตกต่างกันสำหรับสีม่วงนะคะ ก็จะเป็น เสาวรสที่มีรสชาติที่หวานหอมอร่อยค่ะ และสีเหลืองก็จะให้รสชาติที่เปรี้ยวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านทั่วไป เหมาะสำหรับนำมาทำน้ำผลไม้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ